แค่7วันเอาไปใส่ผักผักมันจะงามขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าคืออะไร คนซ่อมรถปลูกผักครับ คือกระถินครับกระถินสด หมักให้ได้ครบ7วันนะ7วันนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีหมักกันนะหมักยังไงนะไม่ยากง่ายๆทุกคนสามารถทำได้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะ วิธีหมักก็ไม่ยากนะเพื่อนๆเราก็ย่อยให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะ ก็เหมือนเดิมก็คือสับ ให้เป็นชิ้นเล็กๆผมจะสับให้ดูเป็นตัวอย่างสัก หนึ่งครั้งก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมก็จะย่อยแล้วเดี๋ยวค่อยมา ทำวิธีผสมให้ดูนะ ใช้ได้หมดนะพวกอะไรพวกก้านดอกเดิก ได้หมดฝัก คือไม่ทิ้งเลยแหละ มีเพื่อนๆถามว่า ก้านมันใช้ได้ไหมถ้าก้านเล็กๆก็ได้ถ้าก้านใหญ่มากมันจะย่อยไม่ไหวไงมันจะย่อยช้า ที่สำคัญอ่ะใบนี่สำคัญมากๆ แต่เราจะเอาใบอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เพราะมันติดอยู่กับก้านนะเราก็ นี่แหละ ผมบอกว่าวิธีทำง่ายๆเพื่อนๆบอกว่า อะไรก็ง่ายๆอะไรก็ง่ายๆง่ายๆก็มันง่ายจริงๆ ก็ดูกันมันยากตรงไหนนะ ที่สำคัญระวังมือหน่อยแล้วกันนะ เนี่ยถึงก้านมันเราก็สับให้มันถี่ๆหน่อยนะไม่มีอะไรก็ใช้ได้ นานวันเขาก็เป็นดินเป็นปุ๋ยไป เนี่ยมันก็จะได้งามๆแบบนี้เพื่อนๆ นี่นะ ไม่รู้กี่วันจำไม่ได้ลงคลิปไว้แล้วนะ เราก็ สับ ส่วนผสมเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสับเสร็จก่อนนะไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่ยากหรอกหากระถินให้ได้เพราะว่ากระถินนี้ เป็นอะไรที่ลองแล้วมันดีไง ผักงาม โตไว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังผมไปต่างจังหวัด8วันประมาณ9วันนะ ผมไม่ได้ดูแลเลยให้น้องสาวเนี่ยรดน้ำอย่างเดียวเลยนะเย็นละวันละ1ครั้งตอนเย็นรดน้ำพอแดดพระอาทิตย์ ตกปุ๊บยังไม่มืดก็รดน้ำกลับมาจากต้นเล็กๆกลายเป็นขนาดนี้เลยเนี่ยไปดูคลิปได้นะเพื่อนๆมีทำคลิปไว้นะก่อนสิ้นปีทำคลิปเอาไว้ ปุ๋ยก็ไม่ได้ให้นะผสมกับดินแค่รอบเดียวเองมั้ง นั่นแหละงามขนาดนี้เพื่อนๆดูแล้วกันนี่ ดูต้นมันนี่ พูดมากเดี๋ยวเพื่อนๆหาว่าขี้โม้ยเดี๋ยวผม จะตัดให้เสร็จก่อนย่อยให้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวมาหมักให้ดูนะ ย่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะ ง่ายๆไม่มีอะไรยุ่งยากเลย จะดึงสายไหมนะนี่นะ นี่กากน้ำตาลนะนี่น้ำปลาหมักนะเห็นนะ บางคนถามว่าอีกขวดหนึ่งคืออะไรขวดนี้คือต้องมีแน่นอนเลยทุกครั้งไอ้กากน้ำตาลเนี่ยแต่อีกขวดนึงก็คือเนี่ยน้ำปลาหมัก จะเป็นน้ำเปล่าก็ได้ถ้าไม่มีนะ EM ก็ได้ น้ำหมัก ผลไม้อะไรก็ได้แต่ไอ้น้ำสังเคราะห์แสงไอ้สีแดงๆไม่ควรใช้นะมันเน่ามันไม่น่าจะมีเชื้อราที่ดีนะ พวกปลาหมักเนี่ยใช้ได้มันเป็นเชื้อราที่ดีนะ ก็เหมือนทุกครั้งนะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ ลำนี่ก็ต้องมีนะ ลำนี่มีไนโตรเจนผักมันก็จะชอบ แต่ถ้าผ่านการหมักแล้วมีเชื้อราสีขาว ผักยิ่งชอบใหญ่เลย บางคนบอกว่าไม่เห็นบอกรายละเอียดเลย บอกจนปากจะฉีกนะเพื่อนๆนะนี่บอกหมดทุกอย่างไม่เคยปิดแล้วนะดูแล้วกันเนี่ยลำนะใส่ไปเลย2ถ้วยก็ได้3ถ้วยก็ได้แล้วแต่ชอบนะแต่ตอนนี้อาหารไก่หมดไม่ได้ซื้อมาถ้ามีก็จะใส่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ยังไม่ต้องใส่ เราก็ลองคุยดูก่อน ว่ามันทั่วถึงไหม นะ เนี่ยขั้นตอนก็ไม่มีอะไรถ้าเพื่อนๆที่เคยดูเนี่ยจะรู้เลย แต่ถ้าคนที่ไม่เคยดูก็ ไม่ว่ากัน ก็ดูแล้วก็ถาม ไม่ใช่ว่าคลิปบอกละเอียดยิ่งบอกว่า ใส่อะไรบ้างไม่เห็นบอก โอ้โห เนี่ยเพื่อนๆดูแล้วกัน ง่ายๆไม่มีปิดบังอะไรเลยนะแล้วก็อยากให้ทุกคนทำได้ เนี่ยแหละ แล้วผักมันก็จะงามแบบนี้เพื่อนๆ นี่นะใส่ไปเลยนี่ประมาณ2แล้วใช่ไหม3หมดเลยให้หมดเลยแต่ที่ซื้อมาแล้วก็มีอีก ซื้อมาใหม่ก็มีนะซื้อมาจากต่างจังหวัดถูกมากเลยโลประมาณ6 บาท ไม่เกิน10 บาทอ่ะ ซื้อมา40 โลได้อันนี้ของเก่าเราใช้หมดก่อน ก็มีเพื่อนๆถามว่าใส่ผัก พวก ที่กินผลได้ไหมพวกได้หมดทุกอย่าง เพื่อนๆอย่าลืมนะปุ๋ยเนี่ยมันคืออาหารของพืชก็เหมือนอาหารของคนสามารถพืชชนิดใดก็กินได้หมดทุกอย่างใช้ได้หมด ไม่มีข้อจำกัดเลยใช้ได้หมด ดูนะ กวางตุ้งนะดูกระหล่ำปีนี่ เพื่อนๆดูนี่เห็นไหม กระหล่ำปีก็งามนะเนี่ย ไม่เคยปลูกนะลองปลูกดู คนให้มันเข้ากัน ลมมันแรงหน่อยนะเพื่อนๆวันนี้ อากาศดีมากๆเลยไม่ร้อน ไม่ร้อนจัด แต่มันจะปลิว จะวางไมค์เดี๋ยวก็จะไม่ค่อยได้ยินถนัดนะ ใช้มือดีที่สุดมันไม่มีอะไรที่มือเรานะเพื่อนๆฝุ่นเยอะมากๆ คุยให้มันเข้ากันที่สุดเลยนะให้มันเข้าอุ้ย โอ้ยเสียดายเสียดายนี่ อาจจะถามว่าใส่กี่ถ้วยลำก็ใส่เท่าที่เห็นนี่แหละใส่น้อยกว่านี้ก็ได้ไม่เป็นไร มันไม่มีข้อจำกัดอะไร แต่ถ้าอยากให้ผักงามๆ ก็ใส่เยอะๆ3 ถ้วย2 ถ้วย3 ถ้วยอย่างเงี้ยนี่ผมใส่ไป4 ถ้วยนะประมาณนะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันเอาล่างขึ้นบนบนขึ้นล่าง เพื่อนๆอาจจะถามว่าไม่หมักในกองในกองยังหมักอยู่ตรงนั้นเลยยังไม่ได้เอาขึ้นเลยที่ไม่มีแล้วแดดร้อนด้วยก็เลยต้องมาหลบอยู่ตรงนี้ ต้องหลบแดด แต่อากาศไม่ร้อนอากาศเย็นสบาย ผมว่าผมจะวางสายไว้ดีกว่านะเดี๋ยวนะเพื่อนๆมันเป็นอุปสรรคโอ้โหฝุ่นเต็มเลย ไม่ดีกว่า วางไมค์ยังไงก็สะดวกกว่านะ แต่การได้ยินอาจจะไม่ชัด เหมือน ไมค์เหน็บอยู่ที่หน้าอกนะแต่ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะเพื่อนๆ นี่ดีกว่าไม่ต้องกังวลว่าไปเหยียบไมค์เหยียบอะไร ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แนะนำว่าทำไมไม่ใช้ไมค์ลอย มันใช้ไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์ผมมันไม่รองรับเคยไปดูแล้วไปดูตัวละ 5,000 7,000 10,000ก็มีนะไมค์อ่ะแต่มันใช้ไม่ได้ใช้กับโทรศัพท์เราไม่ได้ ต้องเปลี่ยนโทรศัพท์แบบพูดง่ายๆก็เลยยังไม่เปลี่ยนดีกว่า นี่แหละ เนี่ยมันยากตรงไหนบางคนบอกว่าคำก็ไม่ยากสองคำก็ไม่ยากก็มันไม่ยากจริงๆก็ดูนะมันยากไหมล่ะ ไม่ยากอะไรเลย เนี่ย สับกระถินให้แหลกๆแล้วก็เอาลำมาใส่ แล้วก็คลุกแล้วเดี๋ยวก็ใส่ น้ำปลามากากน้ำตาล <laughs> มันก็เกือบจะจบขั้นตอนแล้วเห็นไหมมันจะยากตรงไหนแต่เรา คนมือใหม่ๆอ่ะกลัวว่าจะใส่น้ำน้อยไปใช่ไหมก็จะใส่น้ำเยอะกลัวว่าน้ำจะไม่พอ ก็จะใส่น้ำเยอะแล้วก็จะแฉะก็จะเกิดหนอนแต่ไม่เสีย เอาบนๆที่มันมีราสีขาวออกมาแล้วก็ที่แฉะๆปล่อยไว้คราวหน้าจะหมักใหม่ก็เอาของที่แฉะๆมาหมักแบบนี้เลย คืออย่าทิ้งมันไม่เสียมาหมักใหม่แต่คราวหน้าก็ต้องใส่น้ำให้น้อยลงนะ คือถ้าได้ทำบ่อยๆจะรู้ว่าน้ำแค่ไหนพอ นี่ประมาณ 1.5 ลิตรนะ น้ำปลาหมักนะถ้าไม่มีน้ำเปล่าก็ได้ ผมก็กล่าวคิดว่ามันน่าจะพอนะ 1.5 ลิตรนะ ก็ 0.7 0.8 แล้วนี่ครึ่งหนึ่งของ 1.5 ครึ่งหนึ่งนะประมาณนี้ เราก็ดู ว่ามันจะพอไหม ราดแล้วมันต้องทั่วนะ นี่แหละจากกาว ก็มีคำถามอีกว่า กากน้ำตาลใส่เยอะไหม 1/4 ของน้ำหรือ 1/3 ของน้ำก็ได้สมมติ น้ำ4แก้วกากน้ำตาล1แก้วหรือไม่น้ำ3แก้วกากน้ำตาล1แก้วกะเอาไม่ต้องชั่งหรอก ชั่งแล้วมันดูเป็นวิชาการเกินไปแล้วเดี๋ยวก็ไม่อยากทำดูเป็นว่าทำยากแต่จริงๆแล้วมันไม่ยาก เนี่ยผมก็จะกะประมาณ1แก้วกาแฟนะ เนี่ย1แก้วละ เห็นไหมง่ายไหมล่ะ มันง่ายจริงๆมันไม่ได้ว่าคำก็ง่าย2คำก็ง่ายถ้าคนไม่เคยทำครั้งแรกก็อาจจะลำบากนิดนึง แต่ครั้งต่อไปก็มันจะง่ายอ่ะ เพื่อนๆเคยจีบผู้หญิงไหมล่ะครั้งแรกยากไหมล่ะ พอจีบได้แล้วมันก็ง่ายมันก็ไม่ยากใช่ไหมล่ะ นี่แหละเปรียบเทียบให้ฟังอ่ะ มันไม่ยากหรอกถ้าเราพยายามนะ เราคนแล้วเราก็ดูว่าน้ำตาลมันละลายไหมมันอาจจะละลายช้านิดนึง เมื่อก่อนผม ใส่กากน้ำตาลแล้วก็คนให้เข้ากันตอนนี้ไม่ต้องเลยใส่แล้วก็จบเลยนะดูนะ ใส่แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องตรวจดูสักหน่อยว่ามันพอหรือเปล่า ถ้าเราคิดว่าพอ หรือไม่พอเราก็ลองแหวกดู ว่าน้ำมันลงไปลึกขนาดไหน น่าจะไม่พอ นะอย่าเพิ่งใส่เยอะนะใส่ทีน้อยๆกันนะ นะ ตอนนี้ เมื่อกี้ใส่ไป ครึ่งของ 1.5 ใช่ไหม ตอนนี้เราก็ ดูแล้วมันไม่น่าจะพอไม่น่าจะถึงข้างล่าง ตอนนี้เราจะรู้แล้วว่าเราจะใส่เท่าไหร่ถึงจะพอนะ ตอนนี้จะเอาน้ำประปาแล้วเพื่อนๆไม่เอาน้ำปลาหมักแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะสงสัยว่า ไม่มีน้ำปลาหมักทำได้ไหมเดี๋ยวดูนะน้ำประปาตอนนี้ นี่นะน้ำประปาใส่แล้วนะ ดูแล้ว เราก็ต้องลองใส่น้อยดูก่อนแล้วเราก็ลองดูถ้ามันยังไม่ถึงข้างล่างก็แสดงว่าไม่พอแล้วก็ใส่กากน้ำตาลลงไปเหมือนเดิม1 ใน 3หรือ1 ใน 4นะ แล้วก็คนให้มันเข้ากัน ละลายแล้ว เมื่อกี้ น้ำปลาหมักประมาณ ครึ่งลิตร ครึ่งลิตรกว่าๆดูแล้วไม่น่าจะพอ แต่ตอนนี้ น้ำเนี่ยน่าจะประมาณ ลิตรครึ่งแล้วตอนนี้นะ เมื่อกี้ดูแล้วมันไม่พอมันแห้งอ่ะก็ราดไม่มีอะไรนี่ น้ำเปล่านะน้ำประปานะนี่ ไม่ต้องคุยแค่นี้เองเดี๋ยวน้ำมันจะซึมลงไปแล้วมันก็จะเกิดราขาววิ่งลงไปถึงข้างล่างเลย ตอนนี้ลองคุยดูใหม่ ว่ามันจะพอไหม ได้ละแค่นี้พอละ ถ้ามากไปเดี๋ยวมันจะแฉะแล้วมันจะเน่าจะมีหนอนด้วยนะแต่ไม่เสียนะแต่ถ้า น้อยไปราขาวก็อาจจะเกิดช้าหน่อยเราก็อาจจะมาใส่น้ำเพิ่มแต่ส่วนใหญ่ที่เดียวจะจบ นะ วันนี้วันที่14เดือน1 68นะ เดี๋ยวเราคอยมาดูกันนะว่าประมาณ3วันเดี๋ยวผมจะดูว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยเสร็จแล้วแค่นี้ง่ายๆ ได้น่าจะได้ยินชัดนะเพราะมันใกล้ไมค์เนี่ยมันก็ไม่ยากเลยแค่นี้ไม่ต้องคุยด้วยเพราะว่า เคยคุยตลอดเลยตาหลังเอ้ยมาลองดูไม่คุยดูบ้างก็ได้มั้งลองดูนะแต่มันก็ใช้ได้จริงๆน้ำเนี่ยมันจะซึมลงไปข้างล่าง แล้วข้างล่างจะเป็นราขาวก่อนข้างบนจะยังไม่เป็น ถ้าอยากจะใช้ก็เปิดแล้วเอาไปใช้7วันนะเพื่อนๆ7วันไปใช้ได้เลยถ้ามีราขาวนะถ้าไม่มีก็แสดงว่ามันยังไม่เป็นใช้ไม่ได้ มันยังไม่ผ่านกระบวนการย่อยการหมักไม่ผ่าน ถ้าผ่านแล้ว7วันเนี่ยราขาวขึ้นก็เอาไปใส่ผักสมมุตินี่นะ นี่นะกำมือหนึ่งก็มาโรยอย่างเงี้ย แล้วก็รดน้ำแค่นี้เองอย่างอื่นก็ไม่มี ดูนะนี่กระหล่ำปีนะมันไม่ใช่ว่าได้แต่ผักกวางตุ้งอย่างเดียวนะผักกาดขาวกระหล่ำปีก็ได้หมดดูสิเนี่ยมองเห็นไหมเพื่อน ไม่เคยปลูกนะเดี๋ยวจะลองลุ้นไปพร้อมกันว่ามันจะได้กินหัวไหมเพราะช่วงนี้หน้าหนาวไงปลูกผักพวกนี้ดี ไอ้นี่ก็ยังอยู่นะ ผักกาดขาวยังพอมีอยู่นะอีกหลายต้นนะแต่อยู่ตรงนู้นละเพราะพื้นที่มันไม่พอเราก็ออกไปอีกที่หนึ่งแล้วก็เอา บางตุ้งมาวางไว้นะ คุมไว้ อย่าให้โดนน้ำอย่าให้โดนแดดเพราะว่าเชื้อรามันไม่ชอบแดด แสงแดดมันมีเป็นแสงอุลตราไวโอเลตหรืออะไรสักอย่างเนี่ย มันจะฆ่าเชื้อราเก็บไว้ในที่ร่ม เดี๋ยวผมจะไปเก็บไว้ใต้นู้นนะเอาผ้าใบเนี่ยคลุมแค่นั้นเอง กี่วันใช้ทำยังไงง่ายๆเนี่ยนะไม่ยากนะใครว่ายากลองบอกมาหน่อยนะ เพื่อนๆบางคนบอกโอ้ยอะไรก็ง่ายแล้วก็ง่าย มันง่ายจริงๆ ครบถ้วนนะครับ ไม่มีน้ำปลาหมักน้ำเปล่าก็ได้ทำให้ดูแล้วนะ ไม่ต้องไปซีเรียสแต่อันนี้ต้องมีนะกากน้ำตาลต้องมีกะลำนะไม่งั้นมันจะไม่ครบกระบวนการไง แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ สุขภาพจะดีต้องผลิตผักกินเองนะครับคนซ่อมรถปลูกผักนะครับ